นี่นะคะ วันนี้ก็มาเลี้ยงฉลองอ่า มาเลี้ยงฉลองน้องมิ้วได้ไปเรียนต่อที่ไต้หวันนะคะ แล้วก็วันเกิดพี่มอสพรุ่งนี้ด้วยพร้อมกันเลย สวัสดีอันนี้เจ้า เจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิดนะคะ Hi นี่พี่มอสนี่พี่มอสพี่คนโตของบ้านเลยนะลองลงมาแก่ลงมานะคะ พี่บิ๊กบอยค่ะ หกปีปริญญาโทค่ะ หกปีปริญญาโท
โอ้โทรครับโทรโทร
แต่อันนี้พี่นีค่ะ คนสวยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย นี่เด็กๆ นี่ ฮัลโหล say goodbye เร็ว
หกสิบองศา
อันนี้นะคะ น้องมิ้วคนนี้นะคะ ที่จะไปเรียนต่อไต้หวัน รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ฝากอยากฝากอะไรไว้เมืองไทยไหมคะ
บอ
บ่อนี่คือ บ่อรู้ บ่อเอา
ไม่ใช่ค่ะ
บ่อรู้บ่อเอาหรือบ่ออะไรคะ ขอฝากความรู้สึกหน่อยค่ะ
บ่อปลาคาร์ฟค่ะ
ขอความรู้สึกหน่อยค่ะ พูดค่ะ อันนี้คือพูดนะคะ จบ อันนี้คือเด็กๆฉลองวันนี้ส่วนนี้โต๊ะผู้ใหญ่ เขากลับไปแล้วบางส่วนและร้านก็กำลังจะปิดตัวลงแล้วนะคะ นี่ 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 โอเคนะคะ